สองสอบ 81 มันสำปะหลัง ขายอยู่ลาน ไปเบิ่งเนาะ มันสี่สอบสิได้จักโล สอบหนึ่งประมาณ 40 โล เพิ่นยามเบิ่งมัน ทดสอบเบิ่ง สองสอบตัวนี้ก็
ให้เป็ดซะ โอ้ โต สิฮอดแล้ว ยังหน่อยเดียวนึงเด้
ถือว่าคึกคักมันปีนี้เนาะ
โลเท่าไหร่ ฮะ โลเท่าไหร่ 3,000
โลหนึ่ง 3,000 เต็ม 81 กับ 79 <laughs> พอดีเป็นอันนั้นโล
เฮ็ดหยัง ฮะ
ถ่ายรูป
ถ่ายเบิ่ง มันสี่เป่าสิได้จัก
มันสี่เป่าสิได้เงินจักแสน เท่าไหร่นะ นับเบิ่งดู
470,000
470,000
80 บ่
480,000 โอ้ ได้หลายเนาะ <coughs> สรุปแล้วมันสี่สอบ มันสี่สอบได้ 480,000 กีบเนาะพี่น้อง ลานมันพี่น้อง ลานมันบ้านดงทา ถือว่าเวียดมาซื้อเนาะอยู่นี่ เวียดมาเป็นเจ้าของลานอยู่นี่เนาะ ชาวบ้านก็มาขายให้เนาะ เอา ขอขอบใจนะพี่น้อง ที่เข้ามารับชม